สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับอาจารย์ดาราวรรณงามศรีโรจนกุลค่ะ เธอเป็นอาจารย์วิชาโหราศาสตร์ประจำสมาคมเรานะคะ วันนี้อาจารย์ดาราวรรณก็เตรียมที่จะมาวิเคราะห์ชาวราศีมีนนะคะ หรือว่าลัคนามีนค่ะ ในวันที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์
ค่ะเอ่อสุริยคติการนะคะวันที่หนึ่งเมษายน
หนึ่งเมษาทำไมอาจารย์เลือกวันที่หนึ่งอ่ะตื่นเต้น
ค่ะก็มันมีดาวใหญ่เพิ่งยกย้ายวันที่ยี่สิบเก้านะคะเราก็ถือว่าเริ่มต้นเดือนเมษายน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะก็ถือว่าเป็นวันดีละกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นดวงดาวนะคะของวันที่หนึ่งเมษายนนะคะก็เป็นวันมงคลของหลายๆคนด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ
วันลุ้นโชคค่ะวันลุ้นโชค
วันโชคลาภ อ่านะคะอาจารย์เรามาดูนะคะลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนนะคะค่ะอ้าวก็ผู้ที่ผูกดวงชะตาแล้วก็ดูที่ลัคนาราศีได้เลยนะคะส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ผูกดวงก็เข้าไปผูกดวงในแอปพลิเคชันหรือเว็บสาธารณะเราก็มาดูนะคะมาดูว่าเออลัคนาของเราเนี่ยตรงกับราศีมีนหรือไม่ถ้าตรงแล้วปุ๊บเนี่ยมาดูได้เลยนะคะมาเช็คดวงได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 จะแม่นยำกว่าค่ะ
จะแม่นยำกว่านะคะเรามาดูนะคะดาวประจำตัวก่อนนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ดาวใหญ่ยกย้ายนะคะก็คือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเองซึ่งเป็นดาวสำคัญนะคะของ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อคนลัคนาราศีมีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวพฤหัสนะคะเพราะฉะนั้นพฤหัสเนี่ยตอนนี้ยกเข้าราศีกุมเป็นภพวินาศของลัคนาราศีมีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตนุไปวินาศเห็นไหมคะตนุตนุนะคะตนุไปวินาศนะคะเพราะฉะนั้นตนุมาวินาศวินาศเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าทุสถานภพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวินาศความเสียหายนะคะความไม่ค่อยดีต้อง
ค่ะ
อึดอัดกักเก็บนะคะเก็บตัวการอยู่เบื้องหลังนะคะความสุรุ่ยสุร่ายนะคะการผลักดันก็ได้ในส่วนที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะตั้งแต่
อืม
ยี่สิบเก้า มีนาไปเนี่ยท่านต้องระมัดระวังตัวเจ้าชะตาตัวท่านเองนั่นแหละจะมีปัญหานะคะในเรื่องใดนะคะวินาศความเสียหายค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสุขภาพนะคะสุขภาพของตัวเจ้าชะตาเองนะคะจะมีความวิตกกังวลอึดอัดนะคะตัวเองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะเกิดขึ้นนะคะอ้าวใจเย็นๆไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าภพนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภพที่ต้องเก็บตัวนะคะภพที่จะต้องไปทำบุญนะคะไปไหว้พระในที่ไกลๆในที่สงบสงบสักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 อืม พักหนึ่งของอาจารย์คือนานไหมคะ
ถึงวันที่นะคะยี่สิบแปดกันยายนนะคะ
ยี่สิบแปดกันยาค่ะ
อ่าแล้วดาวพฤหัสบดีนะคะก็จะโคจรพักข้ามราศีเอ่อพักข้ามราศีมาที่ราศีมังกรเป็นภพลาภะ ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้จนถึง
กันยา
กันยา
ค่ะ
เก็บตัวพักผ่อนอยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้า
เก็บ ตัว
ถ้าออกหน้าแล้วเป็นยังไงคะ
วินาศ
มี
ค่ะ
เสียหายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เก็บตัวนี่แปลว่าก็เล่นเฟซเล่นไลน์ไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เล่นได้แต่ว่าอาจจะไม่เปิดเผยตัวไม่โพสโซเชียลไม่โพสอะไรที่ไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นเพราะว่าต้องระมัดระวังดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวสติปัญญา
<laughs> ค่ะ อืม
คือดาวคุณธรรมศีลธรรมคือดาววิชาการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ท่านอาจจะใช้วิชาการไปในทางที่ผิดนะคะหรือนะคะท่านอาจจะบริหารจัดการอะไรที่ต้องผิดพลาดต้องมาแก้ไขปัญหาหรือเจ้านายของท่านในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยปลื้มถ้าท่านไปออกหน้าบ่อยๆแล้วมีการเพ่งเล็งของเจ้านายเกิดขึ้นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะทำให้ท่านเนี่ยมีความเครียดและวิตกกังวลนะคะเอาแต่เราเน้นเรื่องสุขภาพก่อนละกัน
ค่ะ ค่ะ แล้วมันเป็นสุขภาพของผู้ใหญ่ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
เป็นสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วยเพราะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้านของทุกราศี
เพราะว่า คือผู้ใหญ่ อื
นะคะหรือเป็นเจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยของทุกราศีด้วยนะคะอ้าวแต่ของคนลัคนาราศีมีนนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วยังเป็นดาวการงานอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกัมมะไปวินาศ
ม ค่ะ ค่ะ โอ้โห เป็นไงล่ะอาจารย์ กรรมะไปวินาศ
อ่า
น่ากลัวจัง
มีการเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องการงานนะคะในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่นะคะในเรื่องเอ่อความคิดอะไรใหม่ๆที่มีการต้องพลิกผันออกไปนะคะช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับงานของท่านนะคะหรือท่านอาจจะต้องเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆนะคะอาจจะไม่มีใครรู้หรืออยู่เบื้องหลังเออถูกต้องค่ะหรืออยู่เบื้องหลังของการทำงานของผู้อื่นนะคะหรือคอยผลักดันผู้อื่นอยู่
ค่ะ ค่ะ หรืออยู่เบื้องหลังของการงาน ใช่ไหมคะ เออค่ะ อืม
แต่เป็นไปด้วยความอึดอัดนั่นเองนะคะอ่ะ
อึดอัดสิไม่ได้ลงชื่อตัวเอง ไม่ได้เสนอชื่อตัวเองค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอดทนอดทนเข้าไว้
อดทนไปจนถึงกันยาค่ะ
นะคะ อ่าใช่ค่ะบางท่านเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆนะคะพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่บ้านพระราหูนะคะเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรนะคะงานที่ท่านจะได้ทำนะคะหมายถึง
ค่ะ ขึ้น
เอ่อ
พัฒนาไหมคะอาจารย์
การพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะคะอ่าตรงนี้จุดดีนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะบางท่านทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะบางท่านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการพยากรณ์แสงสีเงาทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์ก็ได้นะคะหรือทำงานเกี่ยวกับการพลิกแพลงนะคะในเรื่องการเรียนการศึกษาในเรื่องวิชาการ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแต่ยังเปิดเผยไม่ได้เต็มที่แล้วก็บางครั้งเนี่ยช่วงนี้ตัวเองอาจจะท้ออาจจะเหนื่อยเรียนมั่งไม่เรียนมั่งค่ะอาจารย์แล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
นักเรียนนักศึกษานะคะต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าดาวสติปัญญาไปอยู่ภพวินาศแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม แหมเขาก็กำลังจะสอบเสิร์ฟอะไรกันนะคะ ช่วงนี้อาจารย์ค่ะ
อ่าใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องขยันให้มากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวสติปัญญาไปอยู่ภพวินาศนะคะเพราะฉะนั้นก็เผื่อ
ค่ะ อืม
นะคะเอ่อก็อ่ะ
ค่ะ เออ
ถึง ยี่สิบแปด
ค่ะ
นะคะกันยายน
ค่ะ โอ้ ปลายเดือนเลยค่ะ
นะคะอ่ะเกือบปลายปีเลยนะคะพฤหัสเนี่ยจะกลับมาพบลาภะแป๊บเดียวเองค่ะ
ค่ะ แป๊บเดียวแล้วก็ไปวินาศใหม่
นะคะ ถึงแปดพฤศจิกายนไปวินาศใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่นะคะที่
โอเค ค่ะ
ลัคนามีนจะดีขึ้นนะคะ บอกเลยนะคะ
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ต้องเลยเดือนเมษายนไปนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรเนี่ย
ปีหนึ่งค่ะอ๋อค่ะ
ทับลัคนานะคะเดินหน้าเนี่ยไปในช่วงนะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นที่ปี
อืม ค่ะ
หกสี่ เป็นปีที่ต้องอยู่เบื้องหลังเก็บตัวเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายนะคะทั้งในเรื่องงาน
โอเค ค่ะ
ในเรื่องการเรียนการศึกษา ในเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่ ในเรื่องสุขภาพ
ปีหน้าน่าจะดีมากนะคะอาจารย์
ปีหน้าดีมากนะคะ ฟันธงเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุ
ค่ะ
และเป็นเจ้าเรือนกัมมะ
ค่ะ
และเป็นเกษตรกุมลักษ์นะคะ
ค่ะ
ได้โกมุตเกณฑ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีนี้อดทนรอคอยนะคะอ่ะไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
ไปทำบุญในวัดที่ไกลๆนะคะ
ค่ะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา ไปทำบุญเกี่ยวกับการซ่อมสร้างการ
โอเค
เอ่อโรงเรียนหรือวัด ก็จะช่วยให้คนลัคนาราศีมีน
ค่ะ
มีอิทธิพลในเรื่องบุญเนี่ยมาช่วยสนับสนุน
ไปทำบุญก็แบบว่าไม่ต้องใส่ชื่อตัวเองด้วยใช่ไหมอาจารย์เงียบๆค่ะ
ไม่จำเป็นเลยนะคะค่ะ คือยังไงเนี่ยท่านแค่มีความคิดนะคะ
อืม
ก็ได้บุญแล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภพวินาศจุดที่ดีเป็นภพที่ผลักดัน มีผู้ใหญ่กำลังจะสนับสนุนและผลักดันท่าน
อ๋อเหรอคะ ทุกวินาศเลยเหรอคะอาจารย์
แบบลับๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุกวินาศเลย
แล้วเป็นดาวดี เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องห่วงนะคะ
อ๋อ
แต่ผลักดันท่านได้ไม่เต็มที่เท่านั้นเอง
ค่ะ แบบเงียบๆอ่า
นะคะ แล้วก็รอที่พระพฤหัสบดีเนี่ยทับลัคนา
ค่ะ ปีหน้าค่ะ อีก
อ่า ตรงนั้นแหละ
ค่ะ ถึงเมษาปีหน้าค่ะ
ใช่ค่ะท่านถึงจะ
ค่ะ
มีงานที่มั่นคงนะคะ
ค่ะ
หรือเรียนรู้อะไรก็มีความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรื่องงานก็ดี
ค่ะค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้ก็ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ที่เพิ่งยกย้ายนะคะในวันที่
ค่ะ ค่ะตัวเองค่ะ
สิบเก้า มีนาที่ผ่านไปนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูดาวเสาร์กันดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีตอนนี้เนี่ยเป็นดาวที่จะต้องเอ่อกักเก็บเก็บตัวละ
อืม
แต่ดาวเสาร์เนี่ยให้คุณนะคะ
ค่ะ
ให้คุณชาวลัคนามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ตั้งแต่วันที่นะคะ
ค่ะ
ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสาร์เข้าภพลาภะ ลาภะเป็นเกษตร อ้าว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้โหค่ะ
ท่านอาจจะเหนื่อย ท่านอาจจะท้อ ผู้ใหญ่จะผลักดันไม่ได้ แต่มีคนช่วยเหลือสนับสนุนท่านเป็นแบบดาวพระเสาร์นะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระเสาร์เป็นแบบไหน
อืม คนแก่
คนแก่
คนเก่า
คนเก่านะคะ เศรษฐีที่ดินนะคะ คนทำอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อืม
คนเก่าแก่โบราณ
ค่ะ
คนอนุรักษ์นิยมนะคะ หรือคนที่มีความจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าหาคนอายุมากๆเข้าไว้นะคะคนที่
ค่ะ ค่ะ ผิวคล้ำๆหน่อย อ่าผิวคล้ำๆหน่อย
อ่านะคะ
หน้าสี่เหลี่ยมหน่อยค่ะ
อ้าว ค่ะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับมือสอการเกษตรนะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับองค์กรเก่าๆ ตรงเนี้ยให้คุณกับเจ้าชะตา
ค่ะ
หรือทำงานกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานานยี่สิบยี่สิบ
ค่ะ อือฮึ
สามสิบ ปีนะคะ
ค่ะ
จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมท่านนะคะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยให้คุณแต่ท่านต้องออกแรงมากหน่อยนะคะ ท่านต้อง เอ่อ รอคอย คลุ่มเครียด เหน็ดเหนื่อย และวิตกกังวลกับลาภผลรายได้ของท่าน คือภพลาภะเนี่ยลาภผลที่ได้มาโดยง่าย แต่มองอีกด้านหนึ่งเป็นรายได้เสริม หรือเป็นสาขาอาชีพของท่านได้อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ฉะนั้นช่วงนี้ชาวมีนนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับดาวพฤหัสอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ ลองมาจับงานเกี่ยวกับดาวพระเสาร์ดูอะไรได้บ้างคะอาจารย์
งานก่อสร้างค่ะงาน
รีโนเวทก่อสร้างของเก่าของแก่
หรือว่าเอาของที่มันชำรุด
พังๆแล้วใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะมาทำ
เอามาทำนะคะ
ค่ะ
หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสท่านนะคะ งานใดที่ยากๆคนอื่นทำไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ท่านได้รับโอกาสนั้น
ค่ะ
แต่ท่านต้องออกแรงเหน็ดเหนื่อยต่อสู้อดทนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านจะได้ลาภผลที่คุ้มแน่นอน
ค่ะ ก็อยู่อีกนานนะอาจารย์ปีหกห้าเนาะ
อยู่อีกนานนะ ใช่ค่ะเออเลยปีหกห้าเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ
พระเสาร์จะให้คุณนะคะ
ค่ะ
กับชาวลัคนาราศีมีนไปจนถึงวันที่นะคะ หนึ่งนะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถึงจะย้ายเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
หนึ่งมีนาหกหก
หนึ่งมีนาหกหก เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านทำอะไรที่เกี่ยวกับดาวพระเสาร์ดีให้คุณแต่เหนื่อยแต่ช้านะคะรอคอยเนิ่นนานหน่อยนะคะ
อืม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 
ช่วงนี้
ค่ะ
งานดาวพระพฤหัสบดีทำได้ แต่ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ค่อยๆเก็บตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยก็อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับลูกศิษย์หน่อยนะคะ เพราะท่านเป็นดาวพระพฤหัสบดี
ค่ะ
ท่านอาจจะไม่ค่อยมีกำลัง
ค่ะ
หรืออาจจะควบคุมบริหารเกี่ยวกับ ลูกศิษย์เนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่านะคะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะดาวพระเสาร์ผ่านไป
ค่ะโอเคค่ะ
เรามาดูดาวที่ทำอิทธิพลขณะนี้เนี่ยเป็นคู่ที่ดีและก็เด่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีดาวคู่อิสิติธาตุนะคะ หนึ่งคู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือดาวคู่
หกสี่เหรอคะ
พุธศุกร์ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยดาวเรามาดูดาวพระพุธก่อนละกัน
ค่ะ
นะคะ ดาวพระพุธกุมลัคนานะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพระพุธมาจากเจ้าเรือนอะไรนะคะ อ่า พระพุธมาจากพันธุ
ค่ะ
นะคะ มากุมลัก
พันธุตนุค่ะ
อ่า แล้วก็อีกเจ้าเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากปัตตนิ
ค่ะปัตตานี
มากุมลักนะ พระพุธเนี่ยนะคะเพิ่งยกย้ายเข้ามาเมื่อไม่นานนี้เองก็ประมาณวันที่ยี่สิบหกมีนาที่ผ่านมานะ
ค่ะ
วันนี้วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุกุมลักบางท่านเนี่ยกำลังซื้อบ้านได้บ้านใหม่ดีนะคะ แล้วก็มีการเจรจาติดต่อในเรื่องเอ่อเกี่ยวกับพันธุของท่านนะคะ มีความประสบมีการประสบ
ค่ะ
เอ่อได้รับ
ค่ะ
ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ร่วมเอ่อแล้วก็ยังเป็นอีกเจ้าเรือนก็คือเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิกุมลักคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานำรับผลรายได้มาให้ท่านนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากพระพุธนะคะเป็นนิจและเป็นปรักเกษตรก็จริง แต่อยู่ในราศีธาตุน้ำแล้วมีดาวพระศุกร์นะคะ ช่วยสนับสนุนส่งเสริมคู่นี้เขาเรียกว่าคู่คู่ธาตุน้ำ
คู่ธาตุน้ำค่ะ
อยู่ในราศีธาตุน้ำเห็นไหมคะ
ค่ะ
เรียกว่าคู่อสิทธิธาตุช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านมีความสำเร็จโดดเด่นมากขึ้นในเรื่องใด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องการเจรจาติดต่อในเรื่องการเงินลาภผลรายได้นะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งโชคลาภเป็นดาวแห่งการเงินนะคะ
อือฮึ
เป็นดาวแห่งศิลปะ เป็นดาวแห่งความรักนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นในเรื่องสติปัญญาการเจรจาติดต่อการค้าขายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดีนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาให้ความสำเร็จกับท่านนะคะ ดาวพระศุกร์มาจากไหน
ค่ะ
ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ที่ราศีพฤษภนะคะ และอีกหนึ่งเจ้าเรือนเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ อ้าวสหัชชะกุมลักษ์เป็นมหาอุด ฉะนั้นเนี่ยการเดินทางการติดต่อพี่น้องคนใกล้ชิดนะคะ เพื่อนฝูงคนในสังคมให้ลาภให้ผล
ค่ะ
นะคะ หรือเดินทางมาหาท่านนะคะ มีการเจรจาติดต่อกันแล้วก็ให้ผลดี
ค่ะ
เพราะได้คู่อิสีติธาตุ
ค่ะ
น้ำนะคะน้ำเนี่ยในเรื่องการปรับตัวการเจรจาต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อีกเจ้าเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะกุมลักษ์ช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเดินทางนะ
ค่ะ มรณะ
หรือบางครั้งอยากจะออกจากสังคมหรืออยากจะเก็บตัวด้วยมีสองอย่างเลยนะคะ อาจจะอยากเข้าอีกสังคมนึงมีเพื่อนมาหา แต่อีกสังคมนึงก็อยากจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ให้คุณกับดวงชะตาแน่นอนพระศุกร์ไปเสริมพระพุธนะคะ คู่คู่ครองช่วงนี้ก็ให้คุณกับเจ้าชะตาด้วยนะคะ
อื ม
เอาก็ลองดูแล้วกันว่าคู่ครองของท่านในช่วงนี้นะคะ
จะให้ความรักเต็มที่ไหมเหรอคะโรแมนติกเงี้ยเหรอคะ
จะให้ทั้งความรักให้ทั้งเงินนะคะ ให้ทั้งความสุข
ให้ทั้งเงินให้ทั้งความรัก
อ้าวนะคะอ่ะ
ค่ะ
ก็ให้คุณละกันนะคะก็ดาวพระพุธเนี่ยก็จะอยู่ถึงในช่วงเดือนเมษายนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ประมาณวันที่สิบ สิบกว่านะคะอาจารย์
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ พระพุธเนี่ยจะยกเข้าที่ราศีเมษในวันที่ สิบเอ็ด เมษาย
ยกออก
น ยกออกไปที่ราศีเมษ
ค่ะ
อยู่ภพกระดุมพระก็ยังดีอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพระศุกร์นะคะ จะกุมลัคนาเป็นมหาอุดไปจนถึงวันที่นะคะ สิบ เอ่อ เดี๋ยวนะคะ สิบสาม เมษา สิบสอง สิบสอง เมษายนนะคะ พระศุกร์ก็จะยกเข้านะคะ
ค่ะตามมาค่ะ
ถ้าเอ่อ ใช่ค่ะ ราศีเมษเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เอาตามไปนะคะ ค่ะ อ่ะ มีคู่ดีอีกนะคะ อาทิตย์ศุกร์
ทิศสุคู่สมพล
นะคะ เป็นคู่สมพล
ค่ะ
อาทิตย์พุธ
คู่วิชาการค่ะ
วิชาการเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห ดีมากเลย มีนแม้ว่า
ก็ดีเนาะเขาก็ดีเนาะอืม
ดาวประจำตัวจะเอ่อ อยู่วินาศ แต่ว่าดาวชุดนี้ให้คุณกับดวงชะตาของ
ค่ะ
ลัคนาราศีมีนนะคะ มีทั้งเกียรติ มีทั้งเงิน
ค่ะ
มีทั้งการเจรจาติดต่อ
ค่ะ
ครอบครัวช่วยเหลือสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็คู่ครองคู่หุ้นส่วนนำลาภนำผลมาให้อ้าว
ค่ะ
จุดนี้ก็ยังถือว่าให้คุณนะคะ อ่ะ
ค่ะ
เรามาดูดาวองค์ต่อไปนะคะ ดาวพระราหูนั่นเอง พระราหูเนี่ยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ เป็นเจ้าเรือนวินาศ มาสหัชชะตั้งแต่กันยายนมาแล้วปีหกสามเพราะฉะนั้นเนี่ย พระราหูอยู่ภพที่สามจริงๆเนี่ยดีให้คุณนะคะในเรื่องการติดต่อการสื่อสารกับคนที่ผู้เป็นผู้มีอิทธิพลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศคนแปลกๆคนเอ่อเกี่ยวกับนักเล่นหุ้นเล่นหวยอะไรต่างๆแต่มาตรฐานอาจจะด้อยซะหน่อยเป็นมิตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังจะโดนหลอกนะคะเกี่ยวกับการเข้าสังคมด้วยถ้าช่วงนี้หากมีการลุ่มหลงเมาเมาในกลุ่มวงสังคมวงเพื่อนต้องระมัดระวังในเรื่องการแตกคอกันด้วยนะคะเพราะมาจากเจ้าเรือนวินาศค่ะอาจารย์
อือฮึ ค่ะ
วินาศมาสหัชชะทุสถานภพเข้าภพสหัชชะนะคะเพราะฉะนั้นระวังความเสียหายจะเกิดขึ้นในวงสังคมนะคะในการโพสต์โซเชียลอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังนะคะอ่าแต่จุดดีท่านอาจจะช่วงนี้นะคะอาจจะได้เดินทางบ่อยๆนะคะอาจจะลุ่มหลงในเรื่องการเรียนการศึกษาเพราะภพสหัชชะเนี่ยเรียกว่าเป็นภพการเรียนการศึกษาได้อีกภพหนึ่งนะคะร่วมขณะนี้เนี่ยร่วมและกลุ่มกันกับพระดาวพระอังคารเพราะฉะนั้นอังคารเป็นดาวการเงิน
ค่ะ ค่ะ
เจ้าเรือนการเงินนะคะและอีกเจ้าเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะ นะคะเอ่อเป็นเจ้าเรือนโทษนะคะเป็นเจ้าเรือนสุภะ นะคะ สุภะ อ่านะคะสุภะไป
สาชะ
สหัชชะนะคะและกดุมภะ ไปสหัชชะกุมกับพระราหูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเงินมาจากการเดินทางการติดต่อ
เนี่ยถ้าไม่มีโควิดเนี่ยได้ไปต่างประเทศแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะสุภะได้เงินจากที่ไกลๆนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็สุภะได้เงินจาก สถานความเอ่อเรียกว่าสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะความดีงามต่างๆนะคะคุณงามความดีที่ท่านได้ทำไว้ นะคะสุภะมาสหัชชะนะคะก็จะออกดอกออกผล
ค่ะ ค่ะ
ได้คู่ธาตุ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคู่ธาตุก็ให้คุณอีกแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมีดาวคู่ธาตุสองชุดนะคะ
สามแปดค่ะค่ะผู้ธาตุลมค่ะผู้ธาตุน้ำค่ะ
คู่คู่ธาตุลมนะคะในเรื่องการติดต่อดีมากนะคะแล้วก็คู่ธาตุน้ำในเรื่องการเจรจาวาทศิลป์นะคะสองชุดให้คุณแน่นอนได้เงินแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางก็ได้เงินนะคะ
ค่ะ
อ่าพระอังคารจะอยู่ถึงเมื่อไหร่ถึงจะยกย้ายอังคารจะยกเข้าราศีมิถุนวันที่สิบสี่เมษายน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงเดือนเมษายนจะเป็นช่วงที่ดาวยกย้ายหลายองค์นะ
ค่ะค่ะ
ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีเมษดาวอังคารยกเข้าราศีมิถุนนะคะส่วนดาวจันทร์นี่ย้ายตลอดอยู่แล้วนะคะอ้าวอ้าวให้คุณละกันแต่ระมัดระวังอังคารราหู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งชุด
อือหือ อือหือ
ในเรื่องอารมณ์โทสะกับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะพี่น้อง การเดินทางแล้วก็เป็นในเรื่องของไฟ
อืมน่ากลัวจริงค่ะ
ด้วย ต้องระมัดระวังอารมณ์โทสะความรุ่มร้อนความใจร้อนต่างๆนะคะอ้าวบางคนเจอคนพาลเจอคนเมานะคะอาจารย์ช่วงนี้พฤหัสวินาศด้วยนะเอ่อเราก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ไปโต้ตอบไม่ไปปะทะนะคะอ่ะนะคะก็อังคารผ่านไปนะคะอาจารย์
ค่ะ
เรามาดูดาวที่ทำอิทธิพลกับเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีมีนมานานแล้ว ก็คือดาวพระมฤตยูนั่นเองตั้งแต่มีนา
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาแล้วที่พระมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพกระดุมพระ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูเป็นดาวแห่งภัยอาเพศนะคะ เป็นดาวแห่งภัยเชื้อโรค ดีในเรื่องนวัตกรรม ดีในเรื่องเอ่ออะไรใหม่ๆนะคะ ดีในเรื่องเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ ไอที อะไรต่างๆนะคะ ต่างประเทศก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ชาวมีนเจอมานะคะ ในเรื่องการเงินใช้จ่ายมากเป็นพิเศษ แล้วก็ได้มากไม่คาดคิดด้วย แต่มฤตยูเนี่ยมีเจ้าบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวินาศกดุมภะนะคะ ได้เงินมาแบบไม่คาดคิดจากที่ไกลนะคะ จากการแก้ไขสิ่งเสียหายนะคะ แต่ก็มีรายจ่ายมากแบบไม่คาดคิดด้วยเช่นกันนะ บางท่านนี่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องสาขาอาชีพการทำมาหากินการหาเงินหาทอง บางท่านเนี่ยเปลี่ยนไปเล่นทอง บางท่านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนนำเงินเนี่ยไปก่อให้เกิดบางคนไปเล่นหุ้นนะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่ามฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งเวลา หมดเนี่ยก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ฉะนั้นมฤตยูเนี่ยจะทำอิทธิพลนะคะ กับชาวลัคนาราศีมีนไปจนถึงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะต้องเก็บออมหน่อยนะคะ ถึงปี
ค่ะ
หกห้า เนี่ยไม่ใช่ว่า จะหมดนะคะอาจารย์
ค่ะ
พระราหูเนี่ยจะยกเข้าที่ราศีเมษนะคะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยราหูเข้ามาล้วงทรัพย์ ของคนลัคนาราศีมีน
อืม
อีกหนึ่งปีครึ่ง มฤตยูออกไปแล้วก็จริง แต่พระราหูก็ยังอยู่
ก็เลยไม่ต้องเก็บเงินกันเลยนะอาจารย์
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น
<laughs>
วางแผนในเรื่องการเงินให้ดีนะคะประหยัด
ค่ะ
คือ คือเรียกว่าไม่ใช่ประหยัด เรียกว่าบริหารจัดการในเรื่องการเงินให้ดีละกันแต่ว่า
รู้จักใช้เงินละกันค่ะ
ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่า เอ่อ มฤตยูกับพระราหูมาจากเจ้าเรือนวินาศ คือมันต้องจ่าย
อืมค่ะก็อย่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นละกัน
นะคะอ้าว ใช่ เดี๋ยวอันนั้นเสีย ไอ้นู่นเสีย แอร์พัง เอ่อ ซ่อมบ้านอะไรต่างๆอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ ก็ไม่ต้องเครียดนะคะ เดี๋ยวรอพฤหัสทับลักษณ์ช่วยนะคะก็จะดีขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
อ่ะ เรามาดูดาวพระเกตนะคะ พระเกตตอนนี้นี่อยู่ที่ราศีตุลภพมรณะนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะ ท่านอาจจะได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เนี่ยถือว่าให้คุณ บางทีช่วงนี้ท่านอาจจะมีเซนส์อะไรแปลกๆนะคะ ท่านก็ลองดูละกันนะคะ อ้าว พระเกตก็ให้คุณด้วยเช่นกัน แต่ให้คุณแบบลับๆนะคะเอาหรืออาจจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินนะคะ
อืมค่ะ
หรือเรื่องสุขภาพของท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือบางช่วงนี้ก็เอ่ออยากเดินทาง แต่ว่าอึดอัดไปไม่ได้
ค่ะ
อ้าวไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
เก็บตัวไปก่อนนะคะ อ่ะเรามาดูดาวเล็กๆนะคะ ดาวสุดท้าย อ่ะดาวพระจันทร์นั่นเองนะคะ
อืม
พระจันทร์มาจากเจ้าเรือนปุตตะ
อืม
อ่ะนะคะอ่ะปุตตะนะคะ ปุตตะมาอยู่ที่สุภะบุตรบริวารให้คุณแต่ดาวจันทร์เป็นนิจนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยพระจันทร์เล็งอังคารเล็งพระราหู
ค่ะ
จิตใจอารมณ์ความรู้สึกไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
น้อยอกน้อยใจเบื่อหน่ายเซ็งท้อนะคะ เอาเดี๋ยวรอดาวพระจันทร์เนี่ยย้ายนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ราศีธนูนะคะ ก็ดีขึ้น แต่เดี๋ยวพอไปเจอพระเสาร์
โอ้
ก็ท้ออีกแล้วนะคะ
ค่ะ
อยู่วินาศก็ยังไม่ดี เอาเดี๋ยวรอจันทร์ทับลักษณ์ละกันนะคะ ถึงจะดีนะคะ
ค่ะ
เอาพระอาทิตย์ตอนนี้กุมลัคนา อาทิตย์มาจากเจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ท่านต้องแก้ไขปัญหา ปัญหาเข้ามาสู่ท่านนะคะ อริมากุมลักษณ์แก้ไขปัญหา แต่ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่ามีดาวพระพุธกับพระศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุ แล้วก็เป็นดาวคู่วิชาการ เป็นดาวคู่สมพล ทำให้ท่านมีเกียรตินะคะทำให้ท่านมีพูดอะไรก็คนเชื่อถือนะคะ
ค่ะ
พูดอะไรมีหลักการ แต่ต้องระมัดระวังในโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับไข้ความร้อนต่างๆด้วย เพราะอาทิตย์ทับลักษณ์นี้ถือว่าทำอิทธิพลกับลัคนา อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวธาตุไฟ แม้ว่าจะโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำ แต่ก็ให้ผลใจร้อนด้วยนะคะอ่ะมีนก็ถือว่าดาวพระเสาร์ให้คุณ ส่วนดาวพระพฤหัสบดีรอ
แป๊บหนึ่งค่ะ
หลังมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ก็ ก็โอเคนะคะไม่ถึงไม่ถึงกับ
ก็โอเคนะคะ
ไม่ถึงกับเสียมาก
ค่ะ
นะคะ ก็ยังดีนะคะ ก็ยังไงนะคะ ชาวราศีต่อๆไปมีนคราวหน้าก็เมเมษใช่ไหมคะ
เมษนะคะ ใช่
ก็คอยฟังจากอาจารย์ดารวรรณทาง YouTube อันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าของคุณจะอยู่ละจะลัคนาอยู่ที่ไหน แต่ถ้าเผื่อว่าคุณสนใจวิชานี้นะคะ การที่จะมาดูดู YouTube ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะได้ประโยชน์อยู่แล้วนะคะถ้าสนใจก็เชิญมาเรียนรู้กับที่สาขาของเราได้นะคะ
ค่ะ
หรือตอนเอ่อวันพุธนะคะ บ่ายสามโมงก็มีทีมงานของอาจารย์พิญโยนะคะ แล้วก็รวมทั้งอาจารย์ดาราวรรณอาจารย์ทศพลก็มาเปิดสอนให้กับสมาชิกฟรีนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ดาราวรรณมากนะคะ ค่ะ ดูมาให้เราอย่างละเอียดเลย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราค่ะ สวัสดีค่ะ